สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวงนะคะ ในส่วนของดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือน ตุลาคมนะคะ ในส่วนของคลิปทั่วไปในเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ แล้วก็เป็นการดูดวงให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีพิจิก เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์ค่ะ อันไหนดูแล้วใช่เรานะคะ ดูแล้วตรงกับเราก็นำไป ปรับใช้เนาะ อันไหนที่ดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบยังไงก็ผ่านไปข้ามไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างทำอะไรเหนื่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นช่วงที่ไม่ได้พักผ่อนนะคะ หรือพักผ่อนน้อยนะคะ ในเรื่องของคุณในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ก็เช่นกันเหมือนทำงานเหมือนงานเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วงานก็เท่าเดิมนะคะ เท่าเดือนที่ผ่านมาแต่มันรู้สึกเหนื่อยนะคะ ด้วยการที่ช่วงนี้คุณอาจจะนอนดึกก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีในส่วนของสังสรรค์นะคะ เยอะไปหน่อยนะคะ หรือไปเจอเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่น พักผ่อนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นร่างกายค่อนข้างจะดูเหนื่อยๆนะคะ บางคนเนี่ยถ้ามีปัญหานิดหน่อยก็จะท้อละนะคะ แต่ส่วนมากแล้วยังทรงๆอยู่ในเรื่องของการงานนะคะ ราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ถึงแม้จะเหนื่อยเครียดแต่มันก็ยังสามารถผ่านไปได้นะคะ งานก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วง เพราะว่าคุณก็สามารถทำมันได้อยู่แล้วนะคะ ก็ทำอยู่แล้วทุกวันนะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของเหนื่อยกับคนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงานมากกว่านะคะ เพราะเราอาจจะด้วยที่ว่า หน้าที่คล้ายๆกันแต่เราทำมากกว่าอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึก เหนื่อยมากกว่าคนอื่นนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเขาจะพูดเยอะกว่าทำแต่เราทำมากกว่าจะพูดอะไรเงี้ย คือทำจริงๆอะไรเงี้ยนะ ราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ มุ่งมั่นนะคะ ทำอะไรทำจริง แล้วก็ ทำไม่ได้เสแสร้งนะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรไม่ได้ทำเอาหน้านะคะ จะเป็นลักษณะนั้น ทำงานก็คือทำงานจริงๆ ทำด้วยความสามารถจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันไหนที่ไม่ชอบหรือทำไม่ได้จริงราศีพิจิกก็จะไม่ทำเลยนะคะ แต่ถ้าทำแล้วก็คือจริงจังมากนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ การงานก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะคะบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่งานใหม่นะคะอย่างเช่นคนที่ตกงานอยู่อาจจะมีได้รับงานใหม่แต่บางคนก็อาจจะมีในส่วนของออกจากงานนะคะแล้วก็รองานใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะบางคนอาจจะรองานมาสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะได้ในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนนี้นะคะในส่วนของการงานเนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนแม้กระทั่งคนเก่าเคยคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีในโปรเจกต์ ทำงานออนไลน์หรือทำรายได้เสริมขึ้นมานะคะใหม่ๆมีการเหมือนกับได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของหารายได้เสริมเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยนะคะทำงานมากขึ้นนะคะมันก็เลยดูเหนื่อยๆในช่วงตุลาคมนี้ค่ะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินราศีพิจิกก็ไม่ได้แย่นะคะการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะในเรื่องของใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินจากเดือนที่แล้วหรือ มีภาระอะไรต่างๆก็สามารถผ่านไปได้หมุนไปได้นะคะหามาได้ค่ะนะคะถึงดูแล้วเหมือนจะไม่มีแต่ ก็หามาได้ด้วยตัวเองนะคะราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นราศีที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยจะเอ่ยปากนะคะขอความช่วยเหลือจากใครถ้า ไม่ขัดสนจริงๆนะคะก็คือทุกบาททุกสตางค์นะคะหรือภาระอะไรจะหาใช้ด้วยตัวเองนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะคุณก็หมุนเงินได้ดีในช่วงตุลาคมนี้การเงินถือว่าโดดเด่นอยู่นิดนึงจะมีเกณฑ์ได้เงินมานะคะนิดๆหน่อยๆแต่จะมีในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็มีได้นะคะมีได้กับเขาบ้างนะคะอย่างคนชอบเสี่ยงต่างๆก็มีพอได้ลุ้นนะคะ ในส่วนของความรักนะคะความรักคนโสดมีเกณฑ์นะคะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่มีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีแต่อาจจะเริ่มไปจากทีละขั้นตอนหรืออาจจะความสัมพันธ์มันอาจจะไปช้าๆหน่อยนะคะเพราะว่าด้วยอะไรนะคะด้วยการที่เหมือนกับว่าอาจจะไปเจอคนที่เงียบขรึมคนที่ ปากกับใจไม่ตรงกันหรือคนที่พูดคำว่ารักยากนะคะมันก็เลยดูว่าความรักมันจะค่อนข้างที่จะไปช้าหน่อยนะคะบางคนอาจจะมีคนมาจีบแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือการจีบนะคะเขาอาจจะแอบรักคุณอยู่นะคะแต่เขาอาจจะไม่เปิดเผยอย่างนี้ก็ได้มีเกณฑ์มีคนแอบรักนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ราศีพิจิกเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆจากคนที่โสดมานานนะคะคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีหรือคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะข้าราชการต่างๆหรือคน ที่ ต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะต่างศาสนาก็ได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงชายหรือว่า เพศที่3นะคะเขาจะเป็นคนที่ส่วนมากแล้วจะดูแบบ มาดแมนหรือจะดูแบบนิ่งๆนะคะแต่ดูดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นข้าราชการอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะก็ได้เข้ามาในช่วงตุลาคมนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนคนที่คบหากันอยู่นะคะสำหรับคนที่มีแฟนคบหากันอยู่ในช่วงที่ดีนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันมีการวางแผนนะคะชีวิตร่วมกันนะถือว่าไม่ ไม่มีอะไรมากในช่วงตุลาคมนี้ราศีพิจิกคนที่มีแฟนคบหากันอยู่เนี่ยดีนะคะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะคะแล้วก็มีแผนที่จะแต่งงานกันใครที่ยังไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานก็จะได้คุยนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะคะหรือวางแผนอนาคต เปิดร้านด้วยกันอะไรเงี้ยทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะใครที่ทะเลาะกันก็จะกลับมาเคลียร์กันคุยกันในช่วงตุลาคมนี้นะคะสำหรับคนที่คบหากันอยู่เนาะในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะแต่ว่าคนที่แต่งงานที่มีคู่ที่อยู่ด้วยกันนะคะมันจะกลับ กันนิดนึงนะคะช่วงนี้จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะคุยเรื่องเดียวกันแต่ ความเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณนะคะที่คุยกันแล้วอาจจะ เหมือนกับ สื่อคำพูดไปอีกอย่างเขาอาจจะฟังไปอีกอย่างนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนในช่วงนี้นะคะเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรอยากได้อะไรไปปรึกษาแฟนเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยไม่ให้ซื้อไม่ให้ทำอะไรเงี้ยนะคะคิดติดขัดไปหมดพูดอะไรแล้วไม่เออไม่อออะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของการซื้ออะไรต่างๆนะคะถ้าเราจะทำหรือจะซื้อเนี่ยเขาอาจจะติดขัดหรือเขาอาจจะห้ามนะคะอย่าพึ่งดีกว่าอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นในลักษณะของ พูดไม่ไปทางเดียวกันนะคะพูดแล้วไม่เห็นเขาจะไม่เห็นด้วยในช่วงตุลาคมนี้นะคะ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็เอาไว้ก่อนนะคะให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะคะค่อยค่อยคุยกันใหม่นะคะถ้าเรื่องไหนที่มันไม่ได้ รีบเร่งหรือรีบร้อนนะคะ ก็รอไปก่อนเพราะว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย จะ พูดหรือจะปรึกษาอะไรแฟนเนี่ยเขาอาจจะคัดค้านไว้ก่อนนะคะไม่เห็นด้วยแต่ในที่สุดลงเอยแล้วมันก็จะได้นะคะในสิ่งที่เราหวังไว้หรือสิ่งที่เราอยากซื้อหรืออยากทำนะคะแต่แรกๆเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความคิดของเรานะคะในช่วง ตุลาคมนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะในส่วนของคนมีคู่เนี่ยนะคะแต่อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าทำอะไรแล้วมันรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเราอะไรเงี้ยนะคะในส่วนของโชคลาภนะคะมีเข้ามานะคะราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะแต่อาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่แต่ได้แน่นอนนะคะในช่วง ตุลาคมนี้มีเกณฑ์ถูกหวยเรื่องเบอร์นะคะ โชคลาภมาจากอะไรนะคะโชคลาภมาจาก อายุนะคะอายุตัวเองก็ได้หรืออายุคนรักก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งเลขท้ายรถของเราเองนะคะให้โชคลาภได้เช่นกันนะคะแล้วก็ในส่วนของ สุขภาพนะคะระมัดระวังเรื่อง ช่วงนี้อาจจะเป็นไข้หวัดนะคะหรือแพ้อากาศต่างๆหรือผดผื่นคันนะคะตามร่างกายได้ง่ายเช่นกันหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ โรคประจำตัวนะคะเก่าๆกลับมาในช่วงนี้นะคะหมายถึงว่าใครที่เคย ปวดขานะคะหรือปวดหัวหรืออาจจะเป็นผื่นนะคะมันก็จะกลับมาในช่วงตุลาคมนี้นะคะก็ให้รักษาสุขภาพไว้นิดหนึ่งเนาะในช่วงตุลาคมนะคะมีเกณฑ์ไม่สบายนะคะ โดยรวมราศีพิจิกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะในเรื่องของการงานบางคนอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยหรือซื้อบ้านใหม่ก็ได้เช่นกันบางคนซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นะคะแต่ที่เด่นๆจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่อยู่นะคะที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ยนะคะในช่วงตุลาคมนี้หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้โยกย้ายในเดือนตุลาแต่ว่ามันจะมีการพูดคุยกันหรือการวางแผนกันไว้ในตุลาคมนี้ก็ได้เช่นกันนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่อะไรอย่างนี้นะคะค่ะสำหรับราศีพิจิกนะคะเดือนตุลาคมก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ